หนึ่งในมื้อโปรตีนสูงที่ทำง่ายแล้วพัดว่ารสชาติมันเข้ากันมาก คือสลัดทูน่าไข่ต้ม ลองเอามากินคู่กับแตงกวาสดๆนะคะ ตามอินฟลูคนอื่นบ้าง ปรากฏว่ามันอร่อยมาก กินแล้วมันสดชื่นเกินต้านมากๆ เดี๋ยววันนี้นะคะ พัดจะคลุกเมนูนี้ในเครื่องหั่นผัก ที่พัดเคยรีวิวในคลิป chop สลัด หลายคนขอพิกัดเครื่องนี้กันเยอะมากๆ คือจะบอกว่าเขาไม่ได้ทำได้แค่ chop สลัดนะคะ เขามีพวกใบมีดมาให้ถึง 16 แบบ ใช้กันตาแตกเลยทุกคน เมนูนี้นะคะ พัดก็จะใช้ถ้วยนี้แหละคลุกทุกอย่างทีเดียวสะดวกดี หั่นหอมแดงค่ะ และก็ไข่เต็มใบ พัดใช้ทั้งหมด 2 ลูกนะคะ เสริมโปรตีนด้วยทูน่า 1 กระป๋อง เพิ่มรสชาติด้วยกระเทียม ผักชีลาว พัดจะใช้คอตเทจชีสแล้วก็โยเกิร์ตแทนมายองเนสนะคะ อย่างละ 100 กรัม เพิ่มความแซ่บความนัวด้วยพริกป่น พริกไทย ออริกาโน คลุกส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน หน้าตาออกมาน่ากินมากๆ ปาดใส่แตงกวาแล้วกินแบบนี้ได้เลยทุกคน คาร์บต่ำมากๆ เป็นไอเดียที่ดีนะคะสำหรับคนที่โควต้าคาร์บเต็มแล้ว ทั้งถ้วยเนี่ย dip แบ่งกันกินได้ 2 คนเลยนะคะ จะตกที่พอชั่นละ 260 แคลนะคะ โปรตีนประมาณ 30 กรัม มื้อนี้โปรตีนสูงกำลังดีเลย และใครที่อยาก boost โปรตีนแบบง่ายๆ มีพรีโปรตีนตัวนี้ติดบ้านไว้เลยค่ะ รีวิวเยอะมากๆ กินง่ายอร่อยจริง เอาไปผสมกับเครื่องดื่มหรือว่าโยเกิร์ตทำ overnight oat ก็ได้ ถ้ากินบ่อยๆเนี่ยพัดแนะนำให้ซื้อถุงใหญ่ไปเลยทุกคน คุ้มมากๆ ยังไงก็ต้องได้ใช้ เพราะน้องเอาไปทำได้หลายเมนูสุดๆ ตัวนี้ไม่มีแลคโตส ไม่มีถั่วเหลือง วีแกนเจทานได้หมดเลยค่ะ ถุงใหญ่แบบนี้ก็คือคุ้มมากๆ